บ่าวไทโส้ โอ้โห นี่นา อย่าข้ามโฆษณา ต้องดูให้จบ ตรึดตรึดตรึด บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ รอ คุณนะ คุณได้นะผม หรือว่าสวัสดีทุกๆ ท่านเนี่ย เอฟซี เดี๋ยวคลิปนี้ครับจะพาไปหาอาหารชั้นสูงนะ เอฟซี นะ นั่นก็คือไข่มดแดง เอฟซี ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ไข่มดแดงนะครับ เขาเรียกว่าอะไร ไข่ใหญ่แล้วพี่ สามารถนำมารับประทานได้แล้ว เอฟซี ซึ่งผมว่านะ ไข่มดแดงก็ไม่ใช่ของที่หาง่ายนะผม กว่าจะได้ไข่มดแดงมาก็ไม่ธรรมดานะ เอฟซี นะ ไม่รู้จะโดนกัดบ้างแหละ หารังยากมากบ้างแหละนะครับผม ด้วยความที่ว่าทุกวันนี้ป่าก็เริ่มน้อยลงนะ เอฟซี รังมดแดงก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะ เอฟซี นะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเข้าป่ากัน ว่าได้ไข่มดแดงหรือเปล่า บ่าวไทโส้นี่เกิดมาก็แหย่ไข่มดแดงเลยนะ เอฟซี <laughs> ก็ว่าไปครับ ไม่ใช่นะครับผม คือปีก่อนครับ ปีก่อนบ่าวไทโส้นี่จะไปแหย่ไข่มดแดงขายนะ เอฟซี ก็ได้อยู่นะครับผม แต่ก็แลกกับความเจ็บปวดนะครับผม ทั้งกัดทั้งฉี่ใส่ทั้งมดแดงนะครับผม แต่ก็ไม่ว่าครับ เพราะว่าเราไปแหย่รังมัน มันต้องกัดอยู่แล้วครับผม ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดถึงจะได้ตังค์ รู้สึกว่าปีก่อนนี่จะได้ขายได้ประมาณ 2-3 พันนะครับ เอฟซี ถือว่าก็โอเคนะผม ได้หาจากธรรมชาตินะครับผม นำมาเป็นเงินนะ เอฟซี โอ้ หลานนอนเว้ย ไข่มดแดงครับ แต่ละสถานที่ยังจะไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ละที่แต่ละมุมแต่ละแจของโคกนะครับผม ตรงไหนที่มันเคยขดเคยไข่เยอะไข่น้อยก็ไม่เหมือนกันนะครับผม นี่ผมจะพาไปแหย่ตรงที่ผมเคยแหย่แล้วมันไข่ขดไข่ใหญ่ไข่ดกนะครับ เอฟซี รังเล็กๆ นี่ผมว่าไข่มันจะดกนะครับ ไข่เยอะนะ เอฟซี การแหย่ไข่มดแดงครับ แดดร้อนๆ นี่เพราะว่ามันไม่สมควรที่จะมาแหย่นะครับ เพราะว่ามดแดงนี่จะ เดี๋ยวยังไง แบบว่าแม่มันจะโหด แม่มันจะโหด เอฟซี ถ้าอากาศวันไหนที่เย็นๆ นะครับผม หรือตอนที่ฝนตกนะครับ หรือไม่ก็ช่วงเช้านะครับผม อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นี้ มดแดงจะวิ่งไม่ค่อยเร็วนะครับผม คือความโหดจะน้อยลงนะครับ เหมาะแก่การแหย่ไข่มดแดงนะครับ FC อันนี้คือตามที่ผมสังเกตดูนะ FC ท่านใดมีความคิดเห็นแตกต่างไปก็ไม่ว่ากันครับ FC นี่ครับ ต้นนี้ครับ ต้นรังไข่มดแดงเยอะมากนะครับผม เราจะมาแหย่ว่าไข่จะขดจะใหญ่หรือเปล่า FC ต้นนี้รังเยอะมากนะครับผม FC มาแหย่ดูครับว่าไข่มันจะใหญ่ จะเยอะหรือเปล่า โอ้ แต่รังเล็ก รังเล็ก หนักขึ้นเลย โอ้ เพื่อนแหย่ก่อนแล้วผมว่านี่ โอ้โห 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 โอ้ โอ้ ใช่ผม รังเล็กแต่ว่าไข่เยอะมากนะครับผม FC รังเล็กอย่าประมาทครับผม รังเล็กอย่าประมาทนะครับ ไข่จะดกมาก FC อุ้ย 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 ลองดูครับ FC นี่ครับผม โอ้ โอ้ นี่ครับ อุ้ย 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 สุดยอดครับผม โอ้โห นี่ ว่าต้นเดียวนี่พอแล้วครับนี่ ครับผม หมดเลยนี่คือ โอ้ ลมมาแล้ว โอ้ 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 โอ้ย โอ้ หล่นหมดครับพี่ โอ้โห เออ ไปแล้ว โอ้ หนักอึ้งนะครับผม หนักเยอะนะพี่ เฮ้ย แจ๋ว โอ้โห เอฟซี ครับผม โอ้โห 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 ครับผม เมื่อยแขน นี่ครับ เอ้ย เอ้ย เฮ้ยอะ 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 เฮ้ย นี่ คือต้นเดียวนี่ครับผม ต้นเดียวน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ ดูท่าทางแล้ว ต้นเดียวผมว่าก็พอครับ กับข้าวเย็นนี้นะครับผม FC รังเล็กครับ แต่ว่าไข่เยอะมากนะครับ FC ดู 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 โอ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห หนักมากครับผม มาชมครับ มาชม เดี๋ยวหาบ่าวโซ่คุยนะครับผม FC ครับผม พูดหาว่าคุยนะผม จะเยอะแค่ไหนนะผม FC นี่ครับผม ครับผม ไข่ครับผม ไข่ครับผม ลุ้นๆ ครับผม FC ลุ้นๆ ครับ ครับผม นี่ครับผม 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 เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 อย่าฆ่า เอา โอ้ ไข่เยอะมากนะครับ ต้นเดียวเนี่ยผมว่าเหลือกินครับวันนี้ ครึ่งโลได้ครับผม โอ้โห ครับนี่ ดูครับผม ไข่ล้วนๆ ครับ โอ้โห ครับผมสิ อยากจะเชื่อนะครับผม ครับ อีกรังครับ อีกรังพอครับผม อีกรังหนึ่งพอครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับผม โอ้โห ไข่ อยากจะเอ่ยครับ โอ้โห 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 โอ้ ผมอยากจะเชื่อครับผมว่าไข่เยอะขนาดนี้ FC โอเคครับผม เราจะกลับบ้านไปทำเอาแม่ไข่มดแดงออกนะครับผม โดยที่ไม่ให้แม่มันตายนะ FC พูดหาคุยผมเต็มครับผม ครึ่งโลได้นะครับผม ต้นเดียวได้ครึ่งโลนะ FC สุดยอดนะครับผม ดกมากๆ นะครับผม โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันครับ รอคุณก็ได้ครับ สวัสดีครับ